ระหว่างวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคาร เก้าสิบ ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลภาษานานาชาติ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดโดยศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับงานในครั้งนี้มีนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และนักศึกษาจากสถานศึกษาต่างๆ เข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการจัดงานนักเรียนนักศึกษาจะได้แสดงความสามารถทางภาษาอังกฤษและภาษาต่างประเทศ ในทักษะต่างๆ เกิดเจตคติที่ดีและเกิดแรงจูงใจในการเรียนภาษาอังกฤษและภาษาต่างประเทศ อีกทั้งยังทำให้ผู้เข้าร่วมในการประกวดแข่งขัน ได้มีการพัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษที่ดียิ่งขึ้นสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สอง วัน คือในระหว่างวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการประกวดแข่งขันสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย การแข่งขันพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ การแข่งขันความสามารถทางภาษาอังกฤษ การประกวดร้องเพลงเดี่ยวภาษาอังกฤษ และการแข่งขัน cover dance ส่วนในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการประกวดแข่งขันสำหรับนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย การประกวดแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ การแข่งขันประกวดประดิษฐ์การ์ดวาเลนไทน์ การประกวดร้องเพลงเดี่ยวภาษาอังกฤษ การแข่งขัน cover dance และการประกวดการจัดซุ้มนิทรรศการ โอกาสนี้ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดงานเทศกาลภาษานานาชาติ ได้มีพิธีเปิดศูนย์ภาษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับศูนย์ภาษานี้ก่อตั้งเพื่อเป็นศูนย์กลางด้านการเรียนการสอนและพัฒนาทักษะของภาษา ให้แก่นักเรียนนักศึกษาคณาจารย์ บุคลากร ตลอดจนประชาชนทั่วไป โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างศักยภาพด้านภาษาต่างประเทศ โดยมีการจัดแบ่งเป็นพื้นที่ให้บริการในห้องต่างๆ ประกอบด้วยห้องสำนักงาน ห้องผู้อำนวยการและอาจารย์ ห้องฝึกอบรม ห้องสมุดประจำศูนย์ภาษา ห้องคอมพิวเตอร์ และห้องภาพยนตร์